สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษและชาวลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จะมาเปิดไพ่ทำนายดวง ซึ่งเป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกไม่กี่วันเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ดีไม่ดี มีอะไรต้องระมัดระวังไหม เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ อะไรที่ดีก็รับกลับไป สิ่งที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าไปคิดมาก ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในคลิปนี้จะใช้ไพ่สองสำรับด้วยกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็นไพ่ฟู เป็นพลังงานของการมีอิสระ แล้วก็การมีความสุขด้วยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตมันกำลังจะหลุดพ้นออกไป คุณจะมีความสุขมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะได้ปลดล็อกนะจากสิ่งที่มันทำให้คุณอัดอั้นตันใจความอึดอัดต่างๆ มันกำลังจะมาลายหายไป แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสุขอย่างแท้จริงด้วยนะคะ อาจจะเป็นปีที่คุณมีเวลาให้กับตัวคุณมากขึ้น กลับมารักตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนานะเหมือนปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ อุปสรรคปัญหาหมดไปชีวิตราบรื่นมากขึ้นนะคะ หรือเป็นปีที่จะมีเรื่องของความท้าทายใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณมี passion มีแรงบันดาลใจที่ดี หรือมีความกระตือรือร้นนะ อยากจะทำสิ่งที่มันจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณมากขึ้นนะคะ คุณจะกลับมามีพลัง มีไฟ มีความฮึกเหิมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วย Wheel of Fortune นะคะ เป็นปีที่คุณจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวคุณเอง ได้สร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะ อาจจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ได้ทำงานใหญ่งานสำคัญ เป็นงานที่ทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนผลักดันนะ ช่วยโปรโมท ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่คุณต้องเร่งทำ เร่งขยัน เร่งกอบโกยนะ ก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ไพ่สแตงนะ เป็นไพ่ที่แสดงถึง ความเก่งนะคะหรือความกล้าหาญที่มันจะมีเพิ่มขึ้นนะสำหรับในปีหน้านี้อะไรที่คุณไม่กล้าทำคุณก็จะกล้าทำมากขึ้นอะไรที่คุณรู้สึกกลัวนะคะหรือความไม่แน่ใจอะไรต่างๆมันก็แปลเปลี่ยนเป็นความมั่นใจมากขึ้นนะกล้าคิดกล้าทำเหมือนอยากจะปฏิวัติตัวเองเพื่อทำสิ่งใหม่ๆทำให้คุณได้เจอความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะในปีที่ผ่านมาอาจจะด้วยความกลัวความไม่แน่ใจที่ทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะดังนั้นคุณก็อยากจะลงมือทำอยากจะชัดเจนกับเป้าหมายมากขึ้นก็ได้นะคะก็เป็นช่วงที่นะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนาด้วยนะคะไพ่อัศวินดาบอาจจะต้อง อาระวังเรื่องของอารมณ์หรือการที่อาจจะหงุดหงิดอะไรง่ายๆนะคะอาจจะมีเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือเรื่องอาจจะเหนือพวก เรื่องเหนือความคาดหมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือบางครั้งอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดถ้าเราไม่สามารถจะไปควบคุมได้เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะหงุดหงิดไปโกรธไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆแล้วก็ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันรู้สึกอึดอัดนะคะไม่สบายใจต่างๆก็ขอให้ใจเย็นๆใช้สติในการแก้ไขปัญหาอย่าทำอะไรในขณะที่เราโกรธหรือโมโหเพราะอาจจะทำให้เราขาดสติทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่สองถ้วยนะเป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนอกจากความรักความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวแล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ดีๆในกลุ่มเพื่อนๆนะคะนะมีเรื่องของ เรื่องของการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหรืออาจจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นในสังคมที่เราอยู่ก็ได้รวมถึงคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองนะพร้อมแล้วกับความรักดีๆที่จะเข้ามาพร้อมแล้วกับความรักครั้งใหม่สำหรับคนที่อาจจะเพิ่งอกหักเสียใจถ้าคุณกลับมาเข้มแข็งกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับเราเพราะคุณก็จะเหมือนอาระมัดระวังตัวในการที่ที่จะมีความรักมากขึ้นมันจะทำให้คุณสามารถเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องของการทำงานอาจจะได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานที่สามารถที่จะทำงานเข้ากันอย่างได้ดีนะคะหรือถ้าเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีเรื่องของคู่ค้าใหม่ๆมีหุ้นส่วนมีการร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันนะคะก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบให้มากขึ้นด้วยนะคะ เป็นปีที่ชีวิตของคุณจะมีความสุข แล้วก็ราบรื่นมากขึ้นด้วย ไพ่ไฮโรแฟนนะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณนับถือจะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จในตลอดทั้งปีใหม่นี้เลยนะคะ อาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้ทำมาตลอดนะแต้มบุญที่คุณได้สะสมมาเนี่ยกำลังจะส่งผลดีแล้วนะคะทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบมากขึ้น จากที่ติดขัดนะก็จะผ่านไปได้ ปัญหาที่ว่าหนักหน่วงเพียงใดก็ผ่านไปได้แบบสบายๆเลย ก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ ก็ขอให้กระทำแต่ความดี คิดดีทำดีเข้าไว้ ชีวิตก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นปีที่คุณ มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ก็ได้นะคะ ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณ อานิสงส์ผลบุญที่จะส่งเสริมหนุนดวงให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะนะก็ทำดีไว้คิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีชีวิตก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่สามถ้วยเป็นปีที่จะมีข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆกันเลย อาจจะเป็นข่าวดีตลอดทั้งปีเลยก็ได้นะคะนะข่าวดีที่คุณรอคอยได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนานนะถ้าสำเร็จแล้วก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งเหลิงกับความสำเร็จ เรายังคงต้องพัฒนาต่อยอดไปอีกเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าเป็นสิ่งที่เราทำผิดพลาด มีอะไรบางอย่างที่มันบกพร่องไป เราก็ต้องพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีมากขึ้นนะ บางทีสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด พอเรานำมาทำใหม่นะ ปรับปรุงแก้ไข ก็อาจจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ ในบางครั้งเราอาจจะต้องเรียนรู้ฝึกฝน ลองผิดลองถูกถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์ อาจจะมีการพบปะเพื่อนฝูง พบปะกันในหมู่ญาตินะคะ หรือไม่อาจจะเป็นข่าวดีจากคนในครอบครัวก็ได้นะ เป็นความสำเร็จของลูกของหลานที่จะสร้างความสุขให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะ เป็นไพ่ ที่ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ จะมีคนมารู้สึกดีกับเรานะ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะคะ คนที่อยากจะมาสร้างสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งก็ขอให้น้อมรับในทุกๆความสัมพันธ์จากคนรอบข้างนะคะ ใครที่หยิบยื่นนะสิ่งดีๆให้กับเราก็ขอให้น้อมรับไว้ เพราะว่าในโอกาสภายภาคหน้าก็อาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือกัน การทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่มันจะส่งผลดีก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักดีๆของคนที่มีคู่นะชาวราศีเมษนะคะ ความรักดูสดใส มีชีวิตชีวา มีความโรแมนติกนะ ยิ่งถ้าคู่ไหน เพิ่งคบหากันได้ไม่นาน ก็ต่างคนต่างเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กัน เหมือนจะค่อยๆสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะ ต่างแน่ใจกับรักครั้งนี้แล้ว พร้อมที่จะก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครัวร่วมกันด้วยนะคะนะความรักดูมีชีวิตชีวาดูมีอนาคตมากยิ่งขึ้น ไพ่ Justice นะคะหรือถ้าเป็นคู่รักที่คบหากันมานานแต่งงานกันมานานแล้วที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พากันไปจดทะเบียนด้วยนะคะหรือไม่อาจจะมีเรื่องของการวางแผนมีลูกมีบุตรก็ได้มีการวางแผนชีวิตคู่ร่วมกันที่มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะต่างคนต่างแน่ใจที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะและไพ่ Justice เนี่ยก็ยังเป็นไพ่แห่งการกระทำดีทำดีย่อมได้ดีแต่ถ้าเราทำไม่ดีนะคะเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณกระทำแต่สิ่งที่ดีมีความขยันหมั่นเพียรในปีใหม่นี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นปีที่ดีของคุณจะมีสิ่งดีๆมีแต่ความสำเร็จมากมายแล้วก็มีความสุขด้วยแต่ถ้าในปีที่ผ่านมาคุณทำเรื่องไม่ดีไว้นะในปีใหม่นี้ก็เป็นปีที่เราจะที่เราจะต้องรับผลกระทบของการกระทำไม่ดีนั้นด้วยนะคะดังนั้นนะก็ขอให้คิดดีทำดีดีกว่าชีวิตก็มีแต่ความสุขด้วยนะคะไพ่อัศวินเหรียญนะเป็นดวงของการเดินทางที่ดีมากๆใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะอาจจะทำงานแบบไม่ค่อยอยู่กับที่นะต้องเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้แต่ว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับคุณดีมากๆนะคะเหมือนเราเดินทางเพื่อไปเจรจาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจการค้าการขายก็จะได้รับผลกำไรที่ดีอะไรที่เราไปติดต่อไว้เสนอไว้ก็จะได้รับการตอบรับนะคะอาจจะได้รับโอกาสที่ดีทำให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นการเดินทางที่จะนำมาซึ่งเงินทองความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะเป็นปีที่ชาวราศีเมษคุณจะมีความสุขมากขึ้นได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นบางคนอาจจะมีแผนไปเที่ยวก็ได้นะคะในปีหน้านี้มีหลายที่เลยนะที่คุณอยากไปอาจจะเป็นแนวธรรมชาติทะเลภูเขาหรือเป็นแผนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะเหมือนคุณอยากจะไปใช้ชีวิตละนะในปีที่ผ่านมาทำงานหนักมาเยอะขอใช้เงินบ้างนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยๆเราก็ไปเติมความสุขไปสร้างพลังใจนะเที่ยวในตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรงนั่นแหละนะคะนะอย่าไปเที่ยวตอนที่ มีอายุเยอะนะร่างกายมันก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะคะนะเที่ยวตอนที่เรายังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียบพร้อมนั่นแหละจะทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆความทรงจำดีๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็เป็นปีที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาเหมือนสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้เรามีความฝันอยากทำอะไรนะคะก็จงลงมือทำถ้าคิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วนะก็ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยอย่าไปเริ่มอะไรที่มันแบบใหญ่โตเกินไปเพราะเดี๋ยวมันอาจจะสร้างความกดดันได้นะค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆแต่มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นถ้าเราไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้พอเวลาผ่านไปเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นอีกก็ได้แล้วก็จะมานั่งนึกเสียดายภายหลังอีกนะคะอย่าให้ชีวิตเราต้องมานั่งเสียเสียดายถ้าไม่ได้ทำดังนั้นนะก็อยากทำอะไรทำเลยนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จจากสิ่งนั้นด้วยนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะใกล้จะปีใหม่กันแล้วอะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันหายไปกับปีเก่านั่นแหละหวังว่าปีใหม่นี้คุณจะมีความสุขมีความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกเรื่องราวที่มันเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอทำให้คุณเก่งขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นในปีต่อๆไปนะคะก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะที่สามารถต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะนะคุณเก่งมากๆสุดท้ายนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ